สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ วันนี้ดับหลักสิบบน ชุดที่หนึ่งนะครับดับนาน207งวดเนี่ยนะ ก่อนไปชมก็ให้ดู คอมเมนต์ใต้วิดีโอปักหมุดนะครับ สมัคร เพิ่ม 20% ทันทีนะครับ ลอง ไปสมัครดูนะครับ โอเคครับอยู่ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้อาจารย์จะไม่บรรยายเยอะเพราะเจ็บคอแล้วก็เดี๋ยวจะไอเป็นระยะ ให้ดูสถิติย้อนหลัง นะครับ เพื่อวิดีโอนี้มีคุณภาพ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็จะได้เห็นด้วยนะครับ อย่างงวดที่หนึ่งกับข้าวดับ10บนนะ ออก435ครับ ดูตามนี้นะ ให้เพื่อนๆที่ เพิ่งเข้ามาใหม่ดูครับ ดับยาวนานครับ207งวด ผิด1งวดครับ นี่คือดับ10บนนะครับดับ10 งวดที่ผ่านมาก็ดับ <coughs> ครบทั้ง5สูตรนะตอนแรกคิดว่าจะดับไม่ผ่านนะ แต่มันก็ศักดิ์สิทธิ์ในตัวมัน ดับผ่าน นะครับดับผ่านงวดนี้308แต่งวดนั้นอาจารย์ไม่เชื่อว่ามันจะดับจริง ฟันตรงให้08ในห้อง VIP นะ ครับงวดที่แล้วดับ5งวดนี้ดับ8หลัก10บนนะครับ ดับ8หลัก10บนงวดวันที่2พฤษภา65ครับ นะ2พฤษภา65ก่อนจากกันก็อย่าลืมใต้คอมเมนต์นะครับ ปักหมุดไว้เพิ่ม 20% นะครับลองไป <coughs> สมัครดูนะครับ โอเคนะครับเราได้เลขดับไป1ตัวแล้ว วันนี้คงคิดว่าคงจะดับอยู่อีกทั้ง5สูตรเนาะ ขอให้ดับต่อนานๆนะครับจับให้ถูกนะครับ สูตรมันก็ยังศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม แต่มีคนดูถูกอยู่เสมอครับ ดูถูกมากๆ แต่มันก็มาแอบดูอยู่เรื่อยๆนั่นแหละนะ โอเคครับขอให้ทุกคน โชคดีครับ